สวัสดีค่ะ RTA News โดยทีมโฆษกกองทัพบกวันนี้นะคะ มีข่าวดีมาฝากน้องๆชายไทยที่ได้รับหมายเรียกเข้ารับการตรวจเลือก และต้องการที่จะสมัครใจรับใช้ชาติ เข้าเป็นทหารกองประจำการค่ะ โดยทางกองทัพบกได้เพิ่มช่องทางใหม่ให้กับน้องๆได้สมัครใจเป็นทหารล่วงหน้าก่อนวันตรวจเลือกนะคะ พร้อมรับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติม โดยสามารถเลือกหน่วยทหารที่ต้องการเข้าประจำการได้ ตามลำดับความต้องการสูงสุด 5 หน่วย ในพื้นที่มณฑลทหารบกตามภูมิลำเนาทหารของตนเองค่ะ ซึ่งทางกองทัพบกจะนำข้อมูลที่ได้รับไปพิจารณาจัดสรรให้สอดคล้องตามอัตราที่หน่วยได้กำหนด และตรงกับความต้องการของน้องๆได้มากที่สุดนะคะ โดยน้องๆที่สนใจนะคะ สามารถสมัครผ่านทางระบบ online ได้ที่เว็บไซต์ rcm.rta.mi.th ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 25 มีนาคมนี้ค่ะ สมัครใจก่อนวันตรวจเลือก รับโอกาสเลือกหน่วยเข้ากองประจำการค่ะ